เฮ้ยคือเขามีของให้แบบอ๋อไม่
อันนั้นรางวัลค่ะหนู
อ๋อรางวัล เป็นว่าของคุณด้วย
ลินค่ะ
มาช่วยได้ไหมพี่ซันต้องมุมข้างนี้ไม่เห็นนะไม่เห็นหน้าน้องเก่งเออต้องเห็นมุมคู่งี้ เออ ไม่เห็น
ชื่อเหมือนอะไรรู้ปะ
นี่น้องน้อง เหมือนอะไร
ชื่อเหมือนหมีแพนด้าแล้วคนมันลุมถ่ายรูป
เธอหมีแพนด้ามันอ้วนลูกฉันตัวนิดเดียว
น่ะแพนด้า
โอ้ moment พระราชทานมาก
พระราชทานให้ใคร
โอ้ moment พระราชทานมาก
พระราชทานให้ใคร
ให้ทุกคนเธอ moment พวกเขาแบบว่านะ
อ๋อโอเค
ไม่เห็นหน้าอิงให้ทุกคนเธอ moment พวกเขาแบบว่านะ
อ๋อโอเค
ไม่เห็นหน้าอิงอ่ะ
ฉันเหนื่อยแล้วอะ
มาฉันถือให้มา
พี่มิ้นไปไหน
มินเข้าไม่ได้ไม่มีไม่มีบัตรมาเดี๋ยวฉันถือให้มา
ฉันเรียกมิ้นมิ้นมาค่ะหนู
ไม่ใช่ฉัน อันนี้เมื่อกี้เรียกแล้วเข้าไม่ได้ ฉันถือให้ไหม
โอ้เจอน้องจริง อันนี้แฟนของพี่ อันนี้คุณแม่น้องจริง
โอ้ยน่ารักมาก
อันนี้คนที่ทำให้ฉันสลวนวันนี้ เพราะว่าอยู่เขา อุ๊ย